ออกมาหมดหรือยังไง ฮะยังเหลืออะไรอีก F16 ก็ออกมาแล้ว Cluster Bomb ก็ออกมาแล้ว กิฟเพนจะออกเมื่อไหร่ ยังไม่ไปไหนใช่ไหม ก็ได้แค่ปินแล้วก็ชาบแบบ วางไข่นะ แนวหน้านี่คือ ลุกคืบมาไม่ได้นะแต่โดนลุกคืบกลับ ตอนนี้ยังเหลืออะไรอีกครับนะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะอย่าลืมนะพวกมึง เนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่3แต่วันนี้แม่งเล่นกันแบบ ไม่ผักไม่ผ่อนกันเลยวะ ขยันจริงๆพวกมึงอะนะ ยังมีอะไรอีกอะเอาออกมาให้หมดเลย เนาะ มึงอยากจะรู้ไหมฮะ คงจะคิดนะว่า ทหารเขมรนี่เห็น F16 แล้วกลัว พากันวิ่งหนี มีอะไรออกมาให้หมดเลยนะ งานเนี้ย ดูกันยาวๆนะ โอ้โหออกมาโมกันออกมาโกหกกัน คือตอนแรกนะ กูว่าไอ้ ข่าวประเทศไทยเนี่ย มันเสนอข่าวปลอม ข่าวส่วนมากนะ แต่ดูไปดูมามันไม่ใช่ส่วนมากนะ ทั้งหมดเลย นะ ติดตามกันเนาะ
สถานการณ์ปะทะระหว่างกองทัพไทยกับกัมพูชาผ่านมา 2 วันแล้ว วันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม โดยสถานการณ์การสู้รบฝ่ายตรงจ้ามยังคงพยายามใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายไทย เพื่อพยายามเข้าโจมตีหลักในพื้นที่ช่องโบก ซำแต ภูมะเขือ ช่องตาเท่า ปราสาทตาเมือน และปราสาทตาควาย โดยมีการยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ พื้นที่ช่องบก มีความพยายามที่จะยึดเนิน 469 พื้นที่ช่องอานม้า ปรับกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ การประทะเบาบางลง พื้นที่สำแต่ยังคงมีการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนด้วยรถถังและปืนใหญ่ พื้นที่สัตโสม ฝ่ายตรงจ้ามได้รับความเสียหายอย่างหนัก พื้นที่เขาพระวิหาร มีการประทะอย่างต่อเนื่องบริเวณวัดพระแก้ว พื้นที่ภูมะเขือ มีการดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่สำคัญให้เกิดความได้เปรียบอีกฝ่าย พื้นที่เนิน 350 ถูกทำลายด้วยอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายเรา พื้นที่ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ถูกอาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายเราไม่สามารถดำเนินการเข้าตีต่อฝ่ายเราได้ พื้นที่ปราสาทตาเมือนทม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายเราสามารถสกัดกั้นการเข้าฝ่ายตรงจ้ามถอยกลับไป สถานะปัจจุบันฝ่ายตรงจ้ามเสียชีวิตที่พื้นที่ภูผีประมาณ 100 นาย ด้านเพจจ่าพิชิตก็ออกมาแสดงความเห็นว่าภูผีจุดที่มีการรายงานว่าทหารเขมรเสียชีวิตนับร้อยคน เฉพาะที่ภูนี้ที่เดียวเป็นจุดที่เป็นข่าวเมื่อตอนต้นเดือนว่ามีทหารเขมรมาประจันหน้ากับทหารไทย แล้วถือ RPG มายืนขู่ทหารไทยนั่นแหละ ตอนนั้นเป็นข่าวดังเลย น่าจะชื่อจ่าสมครกละมั่ง ล่าสุดนี่ทหารเขมรกลุ่มนี้คงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ชาวเขมรดูเถิดครับ ผู้นำของคุณมันเห็นชีวิตของพวกคุณเป็นแค่ผักปลาที่ไร้ค่า ส่งมาตายเพื่อความหิวอำนาจ และผลประโยชน์ของพวกมันเท่านั้น ทำไมถึงต้องยอมเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อคนชั่วช้าอย่างไอ้ฮุนวุ้นเส้นสองพ่อลูก ขณะที่ล่าสุดในเพจ Army Military Force สำรองรายงานว่าทหารกัมพูชาถ่ายรูปเมื่อ 3 วันก่อน การทิ้งไข่ที่ภูผี ขณะที่เพจท่านเปาก็โพสต์ว่าภาพบนภูผีเมื่อ 2 วันก่อน ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเวลานี้ เจ้าของเฟซยังไม่มีการโพสต์เคลื่อนไหวใดๆเหมือนปกติทุกวัน ถ้าเฟซเงียบเกิน 12 ชั่วโมง ให้สันนิษฐานว่า ขณะเดียวกันในเพจกรุงเทพวันนี้ BKK Today ก็ออกมาโพสต์ด้วยว่าทหารเขมรเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 500-600 คน แต่รัฐบาลเขมรพยายามปกปิดเอาไว้ กลัวคนเขมรจะเสียขวัญ คนในรูปก็ตุยไปแล้ว อย่างไรก็ตามในเพจ CSILA ก็ออกมาวิเคราะห์ว่า สิ่งที่ฮุนเซนต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่การสู้รบชายแดน แต่คือการกำจัดทหารที่อาจไม่ภักดีต่ออำนาจของตระกูลฮุนตอนนี้ฮุนเซนลดงบประมาณของกองทัพลงอย่างมีนัยยะ แล้วโยกเงินไปสร้างกองกำลังพิเศษ ที่มีเฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้ใช้อาวุธทันสมัย ทหารเขมรธรรมดาไม่มีโอกาส แม้แต่จะได้สัมผัสอาวุธเหล่านั้น แต่กลับถูกส่งไปตายชายแดน ด้วยคำว่ารักชาติบังหน้า ล่าสุดฮุนเซนกำลังจะส่งกองทัพเรือมาปะทะ ทั้งๆที่ไม่มีข้อพิพาททางทะเลกับไทย เรือรบก็ยังไม่มีพร้อม แต่นายพลและกำลังพลกลับถูกสั่งให้ออกหน้าไปตาย นี่มันแปลกเกินไป และชัดเจนว่าไม่ใช่สงครามเพื่อประเทศชาติ แต่คือสงครามเพื่อรักษาอำนาจของตระกูลฮุน ไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกจะบ้าเลือดถึงขนาดส่งลูกน้องตัวเองไปตาย ทั้งๆที่รู้ว่าแพ้แน่ ประเทศเล็กอย่างกัมพูชา ประชาคมโลกอาจไม่ใส่ใจ แต่ความจริงคือทหารกัมพูชากำลังถูกใช้เป็นเหยื่อในเกมอำนาจของคนคนเดียว
โอ้ยខ្លាំងដល់គ្នាអើយ។